เครื่องรางช้างผสมโขลง หลวงพ่อสาย วัดนามวิจิตรตะเคียนราม จังหวัดศรีสะเกษผู้สืบสานตำนานสายเวทเขมรโบราณขนานแท้ เดินในเรื่องเมตตาพิศวาสหลงไหล เปรียบได้กับช้างผสมโขลงที่มีพลังมากมาย เหมาะสำหรับท่านผู้ชายหรือหญิงที่ชอบเรื่องมหาเสน่ห์ อยากให้มีคนมาชอบมาหลงมารัก นิยมชมชอบแนวเรื่องรักสนุก หลวงพ่อสายท่านได้ปลุกเสกตามตำราวิชาเขมรโบราณ เจาะจงอธิษฐานจิตให้บังเกิดกับผู้นำไปใช้ให้มีพลังวิเศษในด้านมหาเสน่ห์ ด้านเมตตามหานิยมให้มากที่สุด ด้วยมนต์ช้างผสมโขลง หนึ่งร้อยแปด คาบ มนต์มหาเสน่ห์รันจวน หนึ่งร้อยแปด คาบ มนต์มหาเมตตาใหญ่ หนึ่งร้อยแปด คาบ มนต์หัวใจนางอกแตก หนึ่งร้อยแปด คาบ มนต์อินพลอดรัก หนึ่งร้อยแปด คาบ มนต์มาเสพนาง หนึ่งร้อยแปด คาบ เมื่อจบจากการบริกรรมพระคาถาดังกล่าวแล้ว หลังจากนั้นหลวงพ่อท่านได้นำมาชุบน้ำพรายช้างผสมโขลงซ้ำอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์อุดด้วยผงนางอกแตก